กับสวัสดีสบายดีพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ พบพ้อกับช่องตามสไตล์สาวสาวลาวคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้สิมาเล่าประสบการณ์เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะ ตั้งสิเล่าตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้พี่น้อง ว่าเคยเฮ็ดงานหยังมาแหน่เนาะ แบบ ทีแรกเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะ ปัจจุบันนี้เฮ็ดงานหยัง สิมาเล่าให้ทุกคนฟังนำกันเนาะ หลายคนก็ยังบ่รู้เนาะว่าสาวสายเฮ็ดงานมาเฮ็ดงานที่ประเทศไทยมานี่เนาะ จักปีแล้วเนาะ สิเล่าตั้งแต่แรกเลยเนาะพี่น้อง เริ่มแรกเลยที่ลงมาทำอิฐเนาะ ลงมาทำอิฐเลยเนาะ ลงมากับหมู่สองคน แล้วก็ตอนนั้นน่ะ ยังบ่ได้เฮ็ดบัตรลงมาเลยพี่น้อง ลงมาแบบคนเถื่อนเถื่อนนี่แหละ ลงมารถเหมา มาเฮ็ดงานอยู่ปากช่องเนาะ ปากช่องนครราชสีมา มาเฮ็ดงานอัน เฮ็ดงาน เฮ็ดงานบ้านนำเนาะ แล้วก็หลังจากที่เฮ็ดงานบ้านเป็นแล้วเนาะ เพิ่นก็เฒ่าแก่เพิ่น เฒ่าแก่เพิ่นเป็นหมอฟันเนาะ แล้วก็เพิ่นเอาไปเฮ็ดงานอยู่คลินิกนำเนาะทุกคน ทั้งสองแหละ ทั้งข้อยแล้วก็หมู่ เอ่อ เพิ่นเอาไปเป็นผู้ช่วยหมอ ผู้ช่วยหมอทำฟันน่ะ หมอเฮ็ดแข้วน่ะ อยู่คลินิกพี่น้อง เพิ่นมีคลินิกส่วนตัวเพิ่นเดะเนาะ หมอฟัน อยู่ได้ประมาณหกเดือนได้ หกเดือนนั่นแหละ เงินเดือนก็บ่หลายดอกตอนนั้นประมาณหกพันห้านี่แหละ แต่สำหรับสาวสายนะว่ามันก็หลายอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่สาวสายเคยลงมาเนาะ เคยแบบจากบ้านมาไกลหั้นนะ เคยได้แบบทำอิฐเลยเนาะ ได้เงินเดือนหกพันห้า อยู่ต่อมาได้เดือนสองเดือนแล้วเพิ่นก็ขึ้นให้เนาะ อยู่นำเพิ่นก็ทั้งเฮ็ดงานบ้านทั้งเฮ็ดงานบ้านบ้านเฮ็ดงานบ้านแล้ว แล้วก็เข้าไปช่วยงานเพิ่นอยู่คลินิกเนาะ อยู่ได้ ประมาณหกเดือนแล้วก็หมู่อยากกลับบ้านเนาะพี่น้อง แล้วก็เลยบ่กล้าอยู่คนเดียวนั่นน่ะ มันก็บ่ได้เป็นตาย้านดอก แต่ว่าเราสาวสายเพิ่งเเคยลงมาเฮ็ดเทื่อแรกเนาะ สาวสายก็บ่กล้าอยากอยู่คนเดียวเนาะ อยู่บ่มีหมู่เดะ หมู่ว่าอยากเมือแล้วก็โอเคเนาะ เมือนำกัน แล้วก็กลับไปอยู่บ้านเนาะ ประมาณบ่ฮอดปีดอกทุกคน แล้วก็ลงมาใหม่ เฮ็ดบัตรลงมาบัดนี้ เฮ็ดพาสปอร์ตลงมา ลงมาเฮ็ดงานอยู่แถวปทุมนี่แหละเนาะ แล้วก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานบ้าน ลงมาเทื่อที่สองมาเฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดงานบ้านเนาะ เอ่อ เงินเดือนก็แพงขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง ประมาณแปดพันห้า ก็งานบ้านก็แบบเคยเฮ็ดมาแล้วเนาะเทื่อหนึ่งก็เลยแบบเราก็สาวสายก็เฮ็ดงานเป็นแหน่เนาะ ทีแรกหั้นบ่กล้าอยากรีดผ้าให้เพิ่นพี่น้อง ย้านมันแบบย้านมันเฮ็ดย้านเฮ็ดไหมแบบเฮ็ดไหมของเพิ่นคือในหนังหั้นนะ รีดไปรีดมาแล้วผ้าเพิ่นไหมนะ อืม ก็ค่อยเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องจนเป็นนั่นแหละ อยู่ อยู่นำเพิ่นเฮ็ดงานบ้านเนาะ ก็กินอยู่นำเพิ่นเบิดทุกอย่างหั้นแหละเนาะ กับคงกับข้าวอิหยังเพิ่นก็ซื้อให้ ของใช้ของอิหยังก็ซื้อเองเนาะ เฉพาะของใช้ อยู่นำเพิ่นประมาณเจ็ดแปดเดือนแหละพี่น้อง แล้วก็ออกเนาะ ออกแล้วก็บ่ได้กลับบ้านดอกทุกคน มาเฮ็ดงานอยู่ห่างออกมาก็บ่ได้ไกลดอก ปัจจุบันนี้ที่เฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี้ ที่ย้ายออกมาจากงานบ้านแล้วก็มาอยู่ปัจจุบันนี้อยู่เฮ็ดงานอยู่ตลาด เฮ็ดงานตลาด ขายของอยู่ตึกเนาะ อยู่ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแหละพี่น้อง หลายคนก็อาจสิรู้เนาะ มาเฮ็ดงานขายของบัดนี้ ร้านขายของอยู่ตลาด ปัจจุบันนี้ เงินเดือนก็เพิ่นให้ก็วันละสี่ห้าร้อยแหละพี่น้อง แล้วแต่ บ่เกินนี้เนาะ บางคนเพิ่นก็ได้หลายเนาะ แบบซุมเพิ่นที่ซุมที่เฮ็ดพวกแบบของสดแบบของหนักๆ ส่งผอกส่งผัก พวกยกของยกของหนักๆค่ะ เงินก็หลายเนาะ แต่สำหรับสาวสายก็วันละสี่ห้าร้อยนี่ก็ อ่า หลายอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่ากินอยู่อิหยังก็อยู่นำเพิ่นเบิดเนาะ อีกอย่างก็เพิ่นบ่ให้เช่าห้องอยู่เองเด้พี่น้อง ตั้งแต่เข้ามาแรกๆนั่นแหละ เพิ่นบ่ให้เช่าห้องอยู่เอง เพิ่นก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ อยู่เพิ่นให้อยู่บ้านเพิ่น แต่ว่าเราก็มีความเกรงใจเพิ่นแหละเนาะ อิหยังก็อยู่นำเพิ่นเบิด ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปหลายเนาะพี่น้อง แต่เงินเก็บก็ยังบ่อยากค่อยมี ลงมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่ ลงมาทีแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก็บ่ได้อยู่แบบอยู่เรื่อยๆแล้วพี่น้อง กลับๆ เดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็มา ปัจจุบันนี้ก็เฮ็ดอยู่ตลาดนี่แหละพี่น้อง ตลาดสี่มุมเมือง แบบมันแบบเป็นตลาดใหญ่อะพี่น้อง วุ่นวายแรง คึกคื้นแล้วก็วุ่นวาย แต่ก็มันก็น่าอยู่อยู่พี่น้อง แบบเราพ้อคนหลายหั้นน่ะ เลิกงานมาก็กลับห้อง ตื่นมาไปเฮ็ดงาน แต่ละมื้อหั้นน่าเบื่อน่าเบื่อ บ่คืออยู่บ้านเรา อยู่บ้านเราบ่มีเงินเดือน มีแต่ใช้เงินอย่างเดียว อยู่นี่ยังว่าเฮ็ดงานเมื่อยก็ได้เงินเดือนเนาะทุกคน อดเอานั่นล่ะ ความจนมันน่ากลัวเด้คุมื้อนี้ เงินคือพระเจ้า บ่มีเงินแหน่ก็บ่อยากคือหมู่ปานใดเนาะพี่น้อง อดทนเอาสู้ๆเอาเนาะ หลายๆคนบ่ได้มีแต่สาวสายดอก สู้ๆเอาคือกันนั่นล่ะ